สบายดี แม่พี่น้องเมื่อนี้พาน้องเวียน้องเบียร์มากินเผลออันน้ำปั่นมีแก้วเท่าไรเนี่ยน้ำปั่น
เอาน้ำอันนี้ นี่เอา
น้ำยังน้ำแข็งใส เบียร์เด้
เอากินเพื่อแล้วจะกิน
เอากินแล้วแล้วสั่งแล้วแหละ ของข่อยนะเอาซาทรง
เอาเพื่อก่อนบ่หรือว่าเอาหนักก่อน
เอาซาทรงเอาน้ำก่อนหิวน้ำ เอาซาทรงของข่อยน้องน้องเบียร์เอานี่บลูกน้ำแข็งใส
เอาชาเขียวบ่หรือเอาชาเนี่ย
ไอเบียร์เด้
นี่ชาเขียว
เอาซาเขียว เบียร์เอายังเบียร์ เอาน้ำแข็งใสคือน้องบ่
บ่เอาก่อน
เอายัง น้ำปั่นอันนี้ใช้แก้วนั่นเลย
ชาอันนี้
น้ำปั่น
ชาเขียวคือเจ้า
บ่บ่บ่ต้องเอาคือแม่
เป็นยัง
เอาซาปั่นเด้อซาห้องเวียน เดี๋ยวเวียเอาซาปั่น
เออเอาเอาชา
ซาปั่นนี่เด้นี่
ชามีแต่ส้มไหมแบบปั่นบ่มีบ่
อ่ะสบายดีก่อน
กินไหม
สบายดีค่ะผู้ชม
น้องเบียร์
ไปเอานมมาให้แน่ไปของสั่งอย่าลืม
สบายดี อืม
เอาน้ำแข็งใส่ก่อน
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวจังหน่อยเขาจะเอามา นั่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ป้าเท่าคือห่อนคืออ้าวแท้ คือเจ้าคนที่เท่งเลงลงแท้เนาะ
เอาเรียกว่า
พายุฤดูห่อนสิมาดีบ่
มันแพงลง
นั่ง ไปเอานมข้นมาให้แน่
โผล่หน้าดู
ลงมา ไปมาทางนี้มันก็ลืม
นี่
จังหน่อยได้
อย่าอย่ามา
เอาน้ำก่อนหิวน้ำตอนนี้อากาศร้อนแห้งพี่น้อง มีแต่สั่งกับสั่งเงินสิพ่อจ่ายอยู่บ่นี่ จะถือเงินมาเท่าไรเบิ้งเบิ้งมีเงินจ่ายอยู่บ่
นี่แต่อยากให้ แม่แบบเออ
หกสิบเจ็ดสิบเอา อะไรบดคะ
ไปไว้มาไว้เด้อ
อะไรหมดคะ บอกอะไรเบิด
อ๋อนมนมนม
นมเบิด
ลืมลืมเอามา
เด้ฮะ
น่านบักเต้แล้ว
อนมหมด
เฮ้ยใส่ทุกเลย
ตอนนี้กำลังรอไหมคะ
นมมัน
เพิ่นเฮ็ดให้
นมข้นไหม
ตอนนี้เด็กๆห่อนแห้งขอน้ำปั่นก่อนเลย นาเบียร์ ขอน้ำปั่นก่อน
มอนนะเอายังปั่นเกาะมอนมอนหน่อยเผือกบ่
อ้ายน้องๆนี่เอาอันน้ำแข็งน้ำแข็งใสบ่
อืมข้างนอกเนี้ยน้ำแข็งใส
อ้ายนะเผื่อคือว่าน้ำแข็งใสคือน้อง
อืมว่าบ่อยากกิน
บ่มักบ่
เขาเคยกินในเงินเราแน่รู้ว่าจะแสบ
เอาเผือกบ่มออ้ายนะ
เราบ่มัก
บ่ผู้ผู้สิปั่นเอาเผือกบ่
มาจกหูดัง เอาเผือกจ้า ไปเล่นน้ำจนบ่ทันฮอดมื้อสงกรานต์สัมพากันไปเล่นแล้วโอ้ย
เลย
ซื้ออัน
เขาเล่นมันก็หลายคน
ซื้อน้ำยาย้อมผมมาย้อมอยากได้อันไปเอาสีนะย้อมแล้วแห้งกระดำกว่าเก่า
มันอยากบอกคันว่ามีซีการ์ดเป็นบ่
เดี๋ยวใส่สีกัด เอาสองสีแบบยังขางนี่สีหนึ่งขางนี่สีหนึ่ง
เออเออเออเห็นนั่นแหละ
เบียร์เด้ ย้อมอยู่
เอาเอาสีเดียวค่ะ
เขาชอบ
มาห้ามจะเอาสีเดียว
แต่เขาชอบเขาชอบซีเด้อ
สี สี
เอาสีหยัง
สีว่า ชมพู
สีชมพู
เขาชอบซีเด้อ
แต่มันเจ็บออก
เขาบอกเลยเอาสีชมพูหมด
เรื่องในผู้บาบันได้นะคือย้อมผมเป็นตะแพงแท้
ไม่รู้จัก
โอ้ยจังหน่อยกะลูกข่อยใหญ่เป็นบ่าวสองคนนี่ก็ซ้ำ สิแย่งแล้วผู้บ่าวน้อยสองคน ไปทางใดกะ บ่ย่านดอกมีผู้บ่าวไปตั้งสองคน
อืม
อันนี้พี่ใหญ่อันนี้พี่เล็ก ใครใหญ่
พี่ใหญ่กว่า
อันนี้คือเจ้นี่คือน้อง
อันนี้คือ
ไอ้น้องเบียร์นี่ผมสั้นเพราะว่าไปโกนหัวบวช บวชน้ำพอเฒ่าอะนะ
เราข้าม
เออบวชน้ำพอเฒ่าคำอ้ายน่ะบ่ยอมบวชว่าย่านบ่รอ
เอ้ย
บ่อยากโกนหัวผมก็เลยยังยาวอยู่ ผมก็เลยยังยาวอยู่ ย่านแต่บ่รอ
โอ้ยผู้ไปเอานมนี่เนาะ ห้านข้าอยู่จำผู้ขี่ก็จะว่าซ่า
<laughs>
เออเปิดกล้องบ่
เออ
โอ้ยตายตัดออกเด้อ
เอาบ่เป็นหยัง บ่บ่เป็นหยังมันจังม่วนเนาะพี่น้อง บ่เพิ่นไป
ว่าน่ะน่ะแน่เพชรตลอดที
บ่เพิ่นไปซื้อน้ำแข็งก็บ่ได้ไกลดอกประมาณว่าร้อยร้อยเมตรเนาะ ฮอดบ่ร้อยเมตร
ไปเห็ดยังอยู่ยังวะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวก็เห็น
บ่จักบ่คนถานี่
อยากได้ดอกคูณเด้ งามแท้เด้
เดี๋ยวคุณ
ไปบางได้นี่พันลืมซะ
จะเอาบ่เมื่อจะให้
ไปหิวเอาแต่น้ำแข็งแง่แง่มาผู้เมก็ได้
อยากได้ดอกคูณ
เดี๋ยวไล่บอก
มาหอดอ้าตัว ผัดยังมันผันยังอัน
รถผู้ใดเด้สิไปไสเนาะ
มันยังสองปองยังปองครึ่ง
บ่าวเจ้า
ยังปองครึ่งก็เลยหย่าแหละวะ
บ่แม่นเลย
เอาพอสิไปเอาหายเด็
เอาเลยใส่
น่ะไปจับ
เออเขาจะสิหายดอกคูณบ้านเฮือนเขาจะ
โอ้ย เนาะ เนี่ยยำได้ก็เพชรออกโผล่มาแต่หาน
<laughs> อิ๊ว
กินยาเอ้ย
น้องเอ้ย คันข่อยบ่มาซื้อก็คือสิบ่ได้กินนม
บ่ได้แล้ว
<laughs> คันบ่มีคนมาซื้อ
อยาก ยกเห็ดย่างบาทนี่
เผื่อเขาเอาให้เฮ้ย เขาเจ้าอาจจะกินข้าวเลยจ้ะ เผื่อเขาเอาให้
เอาเพอก่อนนะบ้ง
อืมเฮ็ดได้ก่อนก็ได้
อันนี้
รออะไรขันเวลา อภัยสิเอาเพอเรือข้าวเปียก
เอาเพอ เลอะไปเลย
จะเอายัง
แม่จะเอาข้าวเปียก
เพอ ข้าวขเปียก เอาเพอมา
นี่ล่าขนาดถึงไปสึกลำแพงกันแหละ
กำลังมาปะจ๊ะ
สวัสดีท่านผู้ชม
สบายดีสวัสดีทางเรื่อง
ป้าโทมีแต่ผัวหัวแดงๆบาด <laughs> ไอเวียเห็ดซองสีผ่าครึ่งเลย ไอเวีย หมุนมึงดูไอเวีย ข้างหนึ่งสีทองข้างหนึ่งสีชมพู เป็นได มีแต่ผัวหัวแดงๆ อย่าพาออกไปวีวีแม่สิเปื่อน เอาไปล่าง
ถ้าเอาไปละยังไม่สิติด
โอ้ my god
อ่ะมายืนมายืนสิถ่ายรูปให้นี่ วีเบียร์บ่ต้องไปเฮ็ดเดี๋ยวแม่สิล้างเองมาแล้วนะ มันถือให้ได้มันเปื้อนได้ มีแต่ผัวสีชมพู เบียร์ ไปไปไปสิถ่ายรูปให้นี่
อ้าวเล่า
หนึ่งเฮียเก๊กเก๊กเท่ดูดำเก๊กคือเขานะเท่เท่ อ่าหนึ่งสองสาม งานนี้งานเล่นสีนะครับท่านผู้ชม <laughs> สุดเท่เลยปื๊ดค่ะขนาดเลยอีกยี่สิบนาทีจึงไปล้างออก เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมตอนล้างหัว ตอนล้างผมเท่าพี่น้อง หลังจากล้างออก อันนี้หัวแดงอย่างเดียว อันนี้สองสี อันนี้เป็นขางนี้เป็นสีชมพู
อันนี้นะ
ขางนี้เป็นสีทอง
หันมานี่หันมานี่
หมุนหมุนหมุน โคตรเท่
นี่นะมา อันนี้นะสีเดียวนะพี่น้อง
โคตรเท่ อันนี้สีเดียว อันนี้ยังพันหลัง อ่าโคตรเท่เลย อ่ะยืนยืน ถือปืนดีๆ
บาลาลัมบัมบัมบาลาลัมบาลาลัมปัมปัม
เท่ คักขนาด
แบมแบม
ดำล่างบ่
อืม
ลายล่างบานล่างให้ดำก่อน
ไม่
ไอ้บานนี้พวกหัวแดง ดำลงสีเถื่อเดียวเวียลงสามเถื่อเบียลงสองเถื่อ พากันไปอัน เด่นสงกรานต์โลดบานนี้ อ่า คัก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 อ่ามีแต่คนหล่อๆ <laughs> มีแต่คนหล่อๆเท่ๆสุดยอดโอ้ยข้อเสือไอ้น้องเบียร์นะปีนออกมาให้น้องในเบียร์ ไปได้ใส่ปืนมึงได้ดำ
เออเขาไม่ได้เล่นเขาเศร้าเลย
อยู่เฮือน เขาเศร้าเหรียญเลยหดนะนะ
อืม
บ่ดำ
มาไปเบิ่งมาเลย
ไปไปสิพากันไปทางไหนก็ไปรถย่อมผมให้แล้วเรียบร้อยเลย
มาเฮ้ย
อ่าสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป่ะลุง
สบายดีเด้อแม่
หาหากดไลค์กด
เมียลุง
ป้าลุง
แชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง
มาลุง กดติดตามด้วยนะครับช่องน้องเบียร์นะครับ
ช่องเช้า
เจโบ
โบช่องเจโบ
เจโบพาเหรอ
เจโบพาหลอก
เจโบพาเหรอเจโบคนเจ
โอเค
ช่องเจโบพาหลอก
โอเค บ๊ายบาย
เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย